เจาะพื้นที่สีแดง เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก พายุไต้ฝุ่นยางิแผลงฤทธิ์จับตาแนวโน้มฝนตกต่อเนื่อง 7-13 กันยายน สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สภาพอากาศที่แปรปรวนในช่วงนี้ เนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัย หนึ่งในนั้นคืออิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นยางิ ที่แม้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยโดยตรง แต่จะส่งผลกระทบทำให้หลายจังหวัดในบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ต้องเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมาก และจะมีลมกระโชกแรงติดตามมาด้วย อาจเข้าซ้ำเติมสถานการณ์น้ำท่วม ที่ยังคงมีอยู่ในหลายอำเภอหลายจังหวัด นอกจากนี้พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง โดยในบางพื้นที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในขณะที่บางพื้นที่จะมีฝนลดลงในบางช่วง ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด พื้นที่ใดจะมีฝนลดลง พื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่สีแดง เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สทนช.เตือน 7 จังหวัดริมแม่น้ำโขง ระวังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ล่าสุดทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ประกาศให้เฝ้าระวังผลกระทบจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันที่ 7-12 กันยายน 2567 เนื่องจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นที่จะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และสปป.ลาว มีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวในหลายพื้นที่ คาดว่ามวลน้ำจะไหลหลากลงสู่แม่น้ำโขง นั่นจะส่งผลกระทบทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 0.5 ถึง 1.5 เมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น และเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ บริเวณริมแม่น้ำโขง และลำน้ำสาขา พื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย เช่น พื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ลุ่มต่ำ ควรติดตามสถานการณ์ระดับน้ำ รวมถึงประกาศจากหน่วยงานราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ส่วนการอัปเดตเส้นทางล่าสุดและผลกระทบของพายุไต้ฝุ่นยางิ มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเมืองฮาลองประเทศเวียดนามในช่วงบ่ายของวันนี้ จากแผนที่กราฟิกจะเห็นได้ว่าเมื่อเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วจะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับ และจะสลายตัวลงในบริเวณสปป.ลาว แม้ศูนย์กลางของพายุไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรา แต่ขอบของพายุจะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน และแม่ฮ่องสอน รวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู เลย และอุดรธานี จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ หลังจากที่พายุได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ให้ติดตามเฝ้าระวัง เตรียมตัวรับมือกับผลกระทบ และความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น เมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในวันนี้ นอกจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นยางิ ก็ยังคงมีปัจจัยหลักสำคัญนั่นคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงถึงแรง หอบนำความชื้นพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ส่งผลทำให้บริเวณฝั่งรับลมมรสุมยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีโอกาสเกิดฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก กับมีลมแรงเกิดขึ้นได้บางแห่ง จากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน น่าน แพร่ พะเยา ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง และจะมีลมแรงบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมแรงร่วมด้วย อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กับมีลมแรงร่วมด้วย ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ระยะนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 8 กันยายน 2567 หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 8 กันยายน อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นยางิที่สลายตัวลง ยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย บริเวณดังกล่าวจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และจะมีลมแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เช่นกันพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย อันได้แก่บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยังคงต้องติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังมวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ส่วนในช่วงวันที่ 9 ถึง 13 กันยายน 2567 สถานการณ์และแนวโน้มฝนในบริเวณประเทศไทยของเรามีการกระจายตัวที่เพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักมากบางพื้นที่ แม้ว่าพายุยางิจะสลายตัวไปแล้ว เนื่องจากในช่วงดังกล่าวร่องมรสุมกำลังปานกลาง จะเคลื่อนกลับลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง หอบนำความชื้นพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลงบ้างนะคะ แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางพื้นที่ ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงวันที่ 9 ถึง 13 กันยายน 2567 บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในวันที่ 9 กันยายน ในบริเวณตอนบนของภาค อุณหภูมิสูงสุด 28-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 28-35 องศาเซลเซียส คลื่นลมมีกำลังอ่อนลงโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนบนของภาค อุณหภูมิสูงสุด 27-34 องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง บางพื้นที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตลอดทั้ง 7 วันข้างหน้า ลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมถึงดินโคลนถล่ม ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังผลกระทบและอันตรายที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังคงประสบอุทกภัยและมีน้ำท่วมขัง แนวโน้มฝนที่ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง อาจเข้าซ้ำเติมสถานการณ์ ทำให้น้ำท่วมอ่วมซ้ำได้อีก แอดมินและทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ ขอให้สถานการณ์น้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ขอให้ฝนในชุดนี้เข้าไปตกในพื้นที่ที่หลายท่านยังคงรอคอยและเรียกร้องให้ฝนเข้าไปตกนะคะ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนไม่เป็นดั่งใจ แต่อย่างไรก็ดี ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ขอให้เพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตก ทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลง ถนนมักจะลื่น จึงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆ นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ